ตรงไหน
มาแล้วหน้าผมหน้าผมหน้า
โดดใส่มึง ขวา
ตายอย่างเดียวกู โอ้ยอย่าอย่าอย่ายิงกูมันยิงกูมันเสียเวลา
ดาวหนึ่ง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 ตามไปรถไป
ไป
ขวาพี่นะ
เดี๋ยวไม่ดูไม่ดู
พี่ยิงตัวขวาใช่ไหม
เออยิงตัวขวานั่นแหละดาวไปหนึ่งแล้ว
เอาให้ตายเอาให้ตายยังตายได้ไหม
ตายตายแล้วตายแล้วตายแล้วอีกตัวหาไม่เจอว่ะ
ผมกำลังไปผมกำลัง
เห็นแล้วละ อยู่นี่นี่
อยู่ดีไม่ว่ามาหาเฮาสิ
โดดดิ
อยู่ไหนอยู่ไหน
นี่นี้พี่นี่นี่
นี่อยู่หน้าผม
โอ้ยไม่โดนเลย
จะดาว
นัดเดียวนัดเดียวไอ้ไอ้ไอ้บังกะลองไอ้ไอ้ไอ้นั่นนัดเดียวไอ้อะไรนะแม็กแม็กกี้แม็กแม็กกี้อยู่หน้ากูเลยนี่กู
นั่นเดียวนั่นเดียว
ก็แตก น็อก
ดาว อีกตัว
อะไรน็อกอะไรน็อกว่ามาอะไรน็อก
อะไรลายไหม
คอนวี
ไม่ไม่รู้ตัวเลย
แม็กเหรอ
คอนคอน
นะ
มีหน้าผมนี่ มันยิงกูได้ไหม
คนนึงจะดาวคนนึงจะดาวคนนึงจะดาว
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
สวยสวยสวย
ดาวหมด
น็อกไปแล้ว
ตายหมดตายหมด
เลยไหม
ทางแคบเลย
นี่นี่นี่
ขอแตกเข้าเลือด
จะดาวจะดาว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 
เฮ้ยดิโอ
ในบ้านมีในบ้านมี
ขวาขวาขวาไอ้ซ้ายผมซ้ายผมซ้ายผมมีตัวหนึ่ง
เออ
ในบ้านมีนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยแป๊บนึงผมกลับบ้านแป๊บนึงมาช่วยละ
ซ้ายผมมีตัวหนึ่งพี่
ผมเดี๋ยวดันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมอ้อมเดี๋ยวผมอ้อม
ก็แต่พี่
ตาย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 
พี่จะ
มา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 เร็วเร็วเร็ววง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 อย่าไปเก็บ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 
เอาเอ๊ะเอ๊ะ กำลังไปไม่ได้เก็บ
เร็วขึ้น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 คนละรูขึ้นคนละรูขึ้นคนละรูเลย
โอเคโอเคไอไอตัวนั้นคนละตี้ใช่ไหมตะกี้
ไม่งั้นตายมันมันมันมาจับมัน จากมันตัวเดียวกันตัวเดียวที่เดียวกัน
เนี่ยแต่ทำไมนี่ตายเลยอ่ะ
อ้าว งั้นก็ต้องคนละดีแล้วล่ะมึงแต่วันนั้นก็แต่ว่าอยู่ข้างมึงอยู่ ก่อนแตกหมดก่อนแตกหมด
หมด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 
ไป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 พี่พี่วงแรงวงแรง
อันเนี้ย
เอาหนึ่ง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  ดาวได้ไหมดาว
อ่ะ
หน้าผม อ่า เดี๋ยว ผมตาย
ตายแล้ว
เข้ามา
ข้างหน้าข้างหน้า
ตายผม ตัวหนึ่ง ไม่ใช่ ตายแล้ว
บอล ตัว
ตายแล้ว
โอ้
สองตัว อย่าน้อยไป ชุบชุบไป
จิตแล้วพี่
ใช่คิดเลยถอยก่อนเลย
จิตเดียว เพื่อนสวยฮะ ที่มาแล้วไม่มีใครช่วย
มันจะช่วยไงต้องไปไปก่อนเลยดาวหนึ่งแล้วไป
พี่พี่จะเข้า
วงแดงก่อนเข้าเลยกันเลยนึง อยู่ไหนอะอีกตัว เก็บมาได้ปะ ดาวสอง ดาวหมดไปเลย
จบแล้ว คิดว่า
เอ๊ะเหมือนมีคนโดดลงมานะ
มันยิง
นั่นน่ะ ก็แตะก็แตะกลับไปดัน
Enemy here. The all-seeing eye.
ได้ปะ
ดาว
ตายตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอ้ย
All the signaling.
ผมวิ่งไม่ทัน
มีดาว
มาละข้างบนหัวผม
โอเค ขึ้นเลย
สองตีเด้อสองตีเด้อ
อยู่ไหน ในบ้านใช่ไหม
อืม ดูใจเย็นดิวะมาเล่นน้ำกัน
โดนไปแล้ว เล่นได้เล่นได้
จะได้จะได้หน้าประตูจะดาว
Right here. Reloading.
เจ็บเจ็บ
เอาแล้ว
เจอพี่เจอ มีอีกตัวอยู่ข้างล่าง ไม่รู้มันคือ
คาทีมคาทีมคาทีมพี่โอคาทีมคาทีม
ยิงดิยิงเลย
ยังไม่เหลือ มึงยังมาถึงเลยมันอยู่ใส่เนี่ย
กาทิ้งเลยกาทิ้งเลยกาทิ้งเลย
พี่ทีนจริงๆไว้ไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซ้ำแล้วซ้ำแล้ว
มีมีผ่านมีผ่าน
ข้างบนเวทเวทเวทกันยังไม่ได้ซ้ำเวทกันยังไม่ได้ซ้ำเวท
เวทไม่เวทเวทตายเลยเวทตายเลย
มีผ่านมีผ่านมีผ่านผ่านอยู่ข้างล่าง มันโดนผมไล่ยิงอะแต่ไม่รู้มันไปไหนละ
เวทตายเลย
มีคนกับผม
ยิงไม่ได้
ต้องเจอลงไป
Sure.
ข้างใต้ข้างใต้
พอแตกพี่โอ
โอ้ยมัน
มันอยู่บนอยู่ล่างอ่ะ
ปกติข้างล่างล่างพี่ล่าง กัมมอน
Fixing my eyes in the sky. I'm recalling my drone.
เขาเล่นสั้นจะดาว ดาว
ดาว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 
ดาวสวยสวยสวย
กูไม่มี ตามพี่ นี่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 
ดาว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 
นี่นี่
Another one down. Making them reboot.
ขวาขวาพี่
ไม่โดน
นั่นแหละนั่นแหละมอนก็มึง
Backing out of my drone.
ไม่โดนนะ
ตั้งอะไร
พอแตก เนาะ
I'm good to go.
ไม่ไม่โดนไม่โดนเพราะไม่รู้ว่ามันไปไหนผมไปเกียนดักไว้ก่อน
ออกขวาไปออกขวาไป
ไปไปซ้ำก่อนไปซ้ำก่อน
เดี๋ยวกลับไปซ้ำเอง
ซ้ำมาแต้ม อ้าวพี่เลื่อนไปแล้วไม่ใช่เหรอพี่จะเลื่อนแดงเหรอ
ไม่ไม่ใช่ว่าเนี่ยผมเก็บอันนี้นิวน่าจะได้ไหมไม่ได้หรอ
Joa, I've located the enemy's
อ๋อ
โอ้ยใกล้ใกล้ใกล้
positions.
ใกล้
Check your map.
เอาเอาเอา เอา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 
I'm back.
เอาเอาเราอยู่ในวงแล้วเอา
Prepare yourself.
อ๋ออ๋อเนี่ย
โอ้ยคอติก
Taking damage.
ไอ้เหี้ยมึงวางไว้กี่อันเลย
เอาติ่งได้ น่าจะตีเนี่ยตีเฮียเนี่ย
Reloading.
อยู่ไหนอะ
นี่ไงผ่านทางมาแล้ว
อ๋อสัตว์
พอแต่เข้าได้ห้าสิบ
ตัวไหน
Getting my eyes
อยู่ตรงหินตรงหินตรงสองตัว
Making them regroup.
ไม่โดนไม่โดนนะไม่โดนนะ
Someone destroyed my drone.
อืม
มันหลบแล้วมันหลบไหนอะหลบนี่หลบนี่
โดดโดด กูไม่ให้มึงเข้าหรอกไอ้เหี้ย
จะดาวหนึ่ง
เอาให้มันดาวตัวหนึ่งหน่อยดิ
จะดาวหนึ่งจะดาวหนึ่ง จะดาวหนึ่งตัวเนี้ย
Enemy!
ได้ไหม
เอามันดาวพี่
ได้ไหมนิวสวย
น็อกได้ได้ได้พี่
ดาวหนึ่ง
กูไม่ให้ไปกูไม่ให้ไปกูไม่ให้ไปไอ้เหี้ย
ไหน
Full squad deleted.
มีอีกเหรอ
ไม่ยิงกูรำคาญตา
มันเล่น
อ้าวตีกันมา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 
มาตรงไหนมามาไหน
เตรียมพร้อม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 
พร้อมพร้อมอยู่พร้อมอยู่พร้อมอยู่ โอเคอยู่หน้าผมเนี่ย
อ่าบังไว้ไม่พี่บังไว้ก่อน
เอ็มพีไอ
E M P
มาเรียว
เอ็มพีละ
initiated.
โดนสองโดนสองโดนสองพอ แตะ
Recharging my shield.
ดาวหนึ่ง
เออเออข้างหน้า
ต่อได้
ข้างหน้าเลยพี่
พอจะแตะ
ผมเติมมาอยู่ผมเติมมาอยู่
โอเคโอเคสวย จะดาวจะดาว
ดาวสองอยู่บนราคาตัวท้าย เขาจะแตกเขาจะแตกเขาจะแตก
โอเคกำลังขึ้นไป หมด
ไปไปไปเตรียมตัวเตรียมตัวรีบไปรีบไปต่อรีบไปต่อวงมาเฮ้ยไม่ใช่
นี่ก็ได้ ไม่ไม่มันมีแบบในศพมันไง
เอาเลย อ่าผมขอ
เนี่ยมีคนอยู่เนี่ย
I see one of them. Be prepared.
ลงมาพี่เรโอมึงตายนะตายนะ อ่านแล้ว
เอาไหมขึ้นมีแบบนะ
ไปเลยเด้อไปเลยเด้อไปเลยเด้อ
ไปด้วยไปด้วย ไปเลยนะเดียวนะ
ไปเลยไป
Taking fire.
ไปเลยก็ไม่ใช่เรื่องดีเด้อบอกเลยเพราะว่าเรายังไม่สมบัติศัตรูเด้อ
อยู่แถวนี้ก่อนนะ
กระสุนแม่งก็เหลือน้อย
Hold on, shield recharging.
เฮ้ยมีคนยิงอยู่บนบนบนเนินเนินสูงอ่ะ เอาไหมพี่อะไรเนี่ย
ไม่เอาอ่ะ
เอาผมเอง
นี่นี่มีครับ
Got the replicator here.
เออ
We haven't all used it yet.
มองให้กูมองเห็นหน่อย
มามา
กูจะได้
หลังมีหลังมี
มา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  เอาดิ
ขอแตกขอแตกดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
โยมรีบปั๊มกรอบก่อนเลย
โอ้โอ้
ไปช่วยพี่แกไปช่วยพี่แก
ดาวหนึ่งแล้ว
ตรงไหนพี่ตรงไหนพี่ดาวหนึ่งแล้วมันมันชุบได้ใช่ไหม
นี่มันดาวที่รถเนี่ย มันมี
อ่าเวทมาเห็นไหมน่ะไวเวทมา
ตายแล้ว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 
Yeah, enemy spotted.
เวทมาเวทมา
กำลังสแกนได้อยู่
ตัวนึง
เวทไปไหนอะ
เอ้า กลับก่อนแล้วกูเจ็บเจ็บ
มันตายแล้วไหมอะ
I'm back. Logged off my drone.
ไม่รู้ ไม่รู้พี่ได้สอง คิวป่ะล่ะ
I'm recalling my drone.
จำไม่ได้อะ
Give me a second. Fixing up.
เป็นเอ่อครับผม
ไปเราไปเล่นกับอีตี้ดีกว่า
มีตี้ตรงกลางอ่ะ
ใช่
มึงมีกอหน่อยแล้วดิโอมึงมีกอหน่อยเหรอ
กูไม่มีคิวใหญ่
มีมีผมมีผมมียกผมมียกมาที่ผมนี่มา
เดี๋ยวให้
แล้วหนึ่งวิ
มีที่ครับด้วยนะ
Let's transfer to this spot.
น่ามันยิงกันอยู่
I've got eyes on one of them over there.
อ้าว ไม่เอานี่น้ำเดียวมาเอาพี่น้ำเดียว เอามา
มีนี่นะ
Extended heavy mag here.
ผมได้ แล้ว
Level three.
มาที่ผมได้ปะ
Let's
แต่เนี้ย
ได้ได้ได้
transfer to this spot.
มันมีคนยิงจาก ฝั่งนี้นะ
เนี่ยจากจากนี้ก็มีจากนี้ก็มี
Enemy agent over there. 쟤는 못 봤 겠 지.
เอาเอาชีเอาชีแบตไหม
Shield battery here.
อยู่บ้านนี้มี บ้านนี้มีบ้านนี้มี
They're far! I see one!
นั่นไงนั่นไง
บ้านนี้มี บ้านนี้เล่นกันอยู่
จะเอาไหม Disruptor เนี่ยเอาไหม Disruptor
ไม่เอาไม่เอา
เนี่ยกระสุน light เนี่ยถ้าอยากได้
มันยิงกันอยู่นี่
Prepare yourself. We have an enemy.
นี่อยู่
ได้ได้ได้
ยิงกันอยู่ในบ้านนี่
Got one of them. Far.
เราต้องใจเย็นนะพี่ที่บนมันจะเล่นเราเราโล่งไปถ้าโลมากเลยศึกษายิงเขาได้ตัวเราจะตายตัวนัดเดียวแปะ เฮ้ยนี่ไง มา
อีกแล้ว ขวา
พอแตกกันแต่จะดาว
ขวามีขวามี
Another squad is attacking us.
ใช่ใช่
Hold on. Shield recharging.
ขวานี่มีขวานี่มี
เออโอเคเล่นไม่ไม่เล่นเล่นดีกว่าเล่นดีกว่าอยู่นี่บนนี้
Enemy over there.
นั่นแสดงว่าที่นี่มีสิบสองเหรอมี พอแตกก่อนมันก็รอ ก็ได้กลับไปที่เดิมไปที่เดิมเลย
ขวานี่ขวานี่มีขวานี่มี
เออ
กลับไปที่เดิมเลยที่เดิม
กลับไปดีกว่า
เนี่ยตรงเนี้ยได้
Hold on.
อย่าอย่าอย่าติดกันมากนะ
Shield recharging.
ให้ขวามันยิงให้เราตัวที่มันวิ่งมาผ่านเนี่ยยังไงมันก็ต้องโดนยิงไม่งั้นเราก็ต้องยิงมันได้
เดี๋ยวผมขอข้าวกระสุนแบบ
I'm crafting. Be patient.
เนี่ยฮะมีคนชุบนี่
ชุดไหน
ไม่รู้รีวายรีวายไม่ใช่ชุบรีวายอ่ะ ใช่ไหมตรงนี้ไม่มีมันไม่มีไม่มีไม่มี สงสัยหูมันกิ๊กเอง
ขวาเนี่ย
มีปะวะเดี๋ยวลองเอาสโคปเข้าวะ
Enemy agent over there. 쟤는 못 봤겠지.
ขอโทษขอโทษ
ขวามีอยู่ไหม
มีสโคปทองนะ
อยู่บ้านนี้ใช่ไหม
สโคปทำอะไรกูไม่ได้หรอก
Enemy spotted over there.
ใช่ใช่ที่เดียวมั้งแล้วก็อยู่ขวานี่ที่หนึ่งแล้วก็อยู่อยู่นู่นที่หนึ่ง
โอเคนะ ผมนี่ดีกว่า
มีที่สแกนไหมพี่มีที่ สแกนไหม
Switching to drone view.
ไม่มี ผมสแกนดูดีกว่ามันอยู่ไหนบ้าง
Watch my back. Prepare yourself. We have an enemy.
ในบ้านนี้ไม่มีอยู่ใต้นี้
spot ให้หมดเลยพี่
ขวามี
ไม่ไม่พี่บอกเป็นตี้ดีกว่าตี้นี้นี่คือตี้หนึ่งใช่ไหมนี่ก็ตี้หนึ่ง
ที่หนึ่งอยู่นี่ที่ที่หนึ่งสามตัว
อีกตี้หนึ่งอยู่ไหน
Enemy spotted.
อยู่นี่
อีกตี้หนึ่งอยู่ไหน
อีกที่หนึ่งอยู่ใต้ตีนมัน
I got one over there.
อ๋อเหรอมีสองตี้อยู่นี่เหรอ
อืมใช่สองที่อยู่นั้นหมดเลย
โอเค งั้นเหลือแค่ตี้ขวาให้ตี้
Signaling my drone back.
ขวาเคลียร์ให้
I'm back. Logged off my drone.
รออยู่ตรงนี้ได้โคเราดีกว่า
ให้ตี้ขวาเคลียร์ อ่าเรา
รอให้มันเล่นกันสองที่
แต่ตอนนี้คือ เนื้อย่างเล่นพิษกูแล้วเนื้อย่างเล่นพิษกูแล้ว
ปั๊มหน่อยปั๊มหน่อย
I heard you.
รอมันเล่นก่อนรอให้มันเล่นก่อน
เออขวากำลังเข้า
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของระเบิดซูชิ
กอแตตัวนึงตัวนี้นี่
ยิงตัวไหนลูก เรารอดูขวาไว้หน่อยจ้องขวาไปเลย
เดี๋ยว
ผม อีเอ็มพี
เออเดี๋ยวดูเดี๋ยวเดี๋ยว
นะยิงแรง
ผม อี เอ็ม พี ใส่มัน อี เอ็ม พี ใส่มันนะ
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูนะ
อะไรเอาเลยเอาเลย
เพราะวงจะบีบเลยใช่ไหม
Activating E M P.
อ่า
โดนหมดเลย
อ่า
สามสี่ตัว กำลังกา กอแตะ
Shield is cracked. Reloading.
มี damage อันนี้เลยนี้ก่อน
เดี๋ยวรีดาเมจได้
โอ้โอ้ โอ้ดาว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 
ไปดาวเราไปก่อนเราไปก่อน
My drone has been destroyed.
เดี๋ยวด้วย
ผมเติมมาอยู่พี่
อืมกลับมาปั๊มดีกว่าเอาชัวร์
Hold on.
อ่า
ลงมานี่แน่จริงลงมาไอ้สัตว์
Thermite grenade.
ยังอยู่ได้
ลงมาแล้วพี่ยุงล่างยุงล่าง ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ยิงยิงผมสองตี้ยุงล่างไม่ได้นี่มองไปนี่เห็นเลยนี่นี่มองไปไหนเห็นเลยเห็นไหม
โอเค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 เห็นแล้วแล้ว โอ้ด้านบนมี ด้านบนมี
ด้านบนก็มีใช่
ระวังพี่
มาละ
ขอปั๊มแป๊บปั๊มแป๊บ
มันยิงมันยิงช่วยกันอ่ะเหมือนมันยิงช่วยกัน
Hold on.
อืมอืม
Shield recharging.
รอก่อนรอก่อน
ปัญหาจะดาว
Give me a second.
ไม่มีมันไม่มีของปั๊มแล้วพวกมันไม่มีของปั๊มแล้ว
Fixing up.
ให้ผมเหมือนจะหมดหรอไม่อยากเล่นแล้ว
เดี๋ยวผมชิดขวาให้ เดี๋ยวพี่ผมเล่นดักดักดักที่ขวาให้
มีมีมีชิวใหญ่กี่อันกัน
มีชิวใหญ่อันเดียวละผมเหลืออันเดียวละ
เออ
ผม
ไม่เล่นแล้วนะไม่เล่นแล้ว
มีสองอัน
ผมไม่เล่นแล้วผมรอนะ
อืม กูก็ว่าทำไมมันแรงจังไอ้เหี้ยแรง
เฮ้ย
กูเหลือแต่ลูกซองแล้วกระสุนเกลี้ยง
มันจะเข้าขวานะ
เออฮะ
พี่หนึ่งจะเข้าขวา
ที่หนึ่งจะเข้าขวาที่หนึ่งซ้ายกู
ดันมาแล้วดันมาแล้วครับดันมาแล้วดัน
ทางขวาแล้ว
ดันมาหากูเหมือนกันดันมาหากูเหมือนกัน
มา
โอ้ยสี่ตัวเลยที่
มันก็รอกี่ตัววะเนี่ย
ข้างหน้าเราข้างหน้าเรา
ไว้ต้องหมดโดนบังกะรอ
ตาลายว่ะ
เออตาลายที่หมายเลย
ตัวมันตาลายอ่ะ โอ้
อยู่นี่นี่
Getting my eyes in the sky.
อยู่ป่านี่มีซ้ายมี
มันห้าว
One of them over there.
หลังหลังหลัง
ก็แตก
ได้ได้
หลังจะดาว
เกือบตาย
Enemy shield is cracked. Reloading.
ลงไปข้างล่าง
Recharging my shields.
นั่นน่ะ ตาม
มันก็เราจะตาย
เราสองแล้ว
โอ้โหมันเป็นหมอ
สุดท้าย
เป็นหมอ
ตัวตัวตัว
สวย
ผมไม่
สวย มันเป็นหมอ ตอนนั้นตอนนั้นเดียว
โดนโดนสุด
เอาไว้
ข้างบนข้างบน
เอาไว้บนเอาได้เอาได้ สวย เย็ดเว้ย กูไม่เอาธงเลยเนี่ยตอนจังหวะสุดท้าย
Always do it on my own, so I gotta get through it.
ไม่ได้แฮม เมอร์
And the only thing I know is to love what I'm doing.
ไม่
Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my